ตัวเท่านั้นไม่รู้ใครหายไปค่ะตอนนี้ Eight Little Monster นะคะ ก็เริ่มกลัวมากๆเลย แล้ว Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Ten Little Monsters หนังสือเล่มนี้จะพาเด็กๆไปรู้จัก monster สิบ ประเภทเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง และในแต่ละหน้าค่ะ monster จะค่อยๆหายไปทีละตัวนะคะ เราไปดูกันว่าเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้ monster หายไป แล้วพวกมันหายไปไหนค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย Ten Little Monster นะคะ ก็ตื่นมาจากการนอนหลับในปราสาทที่มืดนะคะ มีแต่แสงเทียน พร้อมที่จะออกไปหลอกหลอนเด็กๆแล้วล่ะค่ะ monster ทั้ง สิบ ตัวก็ส่งเสียงบูกันนะคะ และเขาก็ออกมาข้างนอกปราสาทแล้วค่ะ เหมือนคืนนี้จะเป็นคืนฮาโลวีนเลยนะคะ มีเสียงเจ้าหมาป่าหอนอ้าว หน้าต่อมานะคะก็เหลือ เก้า ค่ะ เอ๊ะ ตัวไหนหายไปไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วเก้า monster เนี่ยก็จะต้องวิ่งหนีค่ะ เพราะว่ามีแครง มีอัศวินไม่มีหัวค่ะ วิ่งไล่ตามตอนนี้นะคะ ก็เหลือ แปด ตัวเท่านั้น ไม่รู้ใครหายไปค่ะ ตอนนี้ Eight Little Monster นะคะ ก็เริ่มกลัวมากๆเลย แล้วก็มีอีกาเข้ามาค่ะ อู้ อีกา ใหญ่มากๆ แล้วตอนนี้เจ้ามัมมี่ก็ถูกเอาถูกจิกไปแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้ามัมมี่ต้องหายไปแน่ๆ ตอนนี้เหลือ เจ็ด แล้วนะคะ เจ็ด Little Monster เนี่ยก็เข้าไปนะคะในปราสาทค่ะ ด้วยคบเพลิงที่มีหัวเป็นรูปฟักทองนะคะ แครงโอ้ มีตัวอะไรไม่รู้ค่ะ มาจับ monster ไป โอ้ เพราะฉะนั้นก็เหลือ หก แล้วนะคะ หก monster เนี่ยเข้ามาในห้องที่มี robot ที่มีชีวิต ตอนนี้ robot เริ่มทำลายล้าง โอ้ มีคนนึงโดนลำแสงยิงแล้วล่ะค่ะ มอฮ่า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  นักวิทยาศาสตร์นะคะ หัวเราะดังมากๆเลยค่ะ Little Monster ก็เลยต้องหนีไปนะคะ ในอันต่อไปค่ะ เขาก็หนีมาที่ประตูประตูหนึ่งนะคะ ที่ได้ยินเสียงน่ากลัวลอดออกมาแล้วประตูก็พังค่ะ โอ้ พอประตูพังนะคะ มีเจ้าสเกตทลอนค่ะ ถูกจับไป โอ้ ด้วยแก๊งซอมบี้นะคะ ส่วนอีกสี่คนค่ะ ก็หนีออกมาได้นะคะ ด้วยไม้กวาด พอหนีออกมาแล้วค่ะ โอ้ มาเจอโครงกระดูกเยอะมากๆเลย แครงแครง go to Skeletron นะคะ ชนกันไปหมดเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ใครจะเป็นโดนจับไป โอ้ ต้องเป็นตัวนี้แน่เลย ตัวนี้ต้องโดนจับไปแน่เลย แฟรงเกนสไตน์ เพราะฉะนั้น สาม ตัวรีบหนีเร็วค่ะ แต่ว่าขับเร็วไปหน่อยนะคะ โอ้ เหมือนเจ้าหญิงเนี่ยก็จะตกหม้อซุปเลยค่ะ อ๋อ ตกไปในหม้อซุปพร้อมแมวเลยนะคะนี่ เหลืออีกสองตัวค่ะ อีกสองตัวก็กำลังจะกลับเข้าไปในปราสาทนะคะ Little Monster สองตัวนี้เหนื่อยมากๆเลยค่ะ อู้ แล้วก็มีผีสีเขียวตัวใหญ่ออกมา โอ้ ถูกจับไปจนเหลือแค่หนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัวรู้สึกกลัวอย่างมากค่ะ แล้วมีแสงแล้วก็มีเสียงลอดออกมาจากประตูนะคะ โอ้ เขาจะกล้าเข้าไปในห้องนี้หรือเปล่า พอเข้าไปในห้องนะคะ ก็คืองานปาร์ตี้ Trick or Treat นั่นเองค่ะ ทุกคนที่ถูกจับตัวไปนะคะ ก็ได้มารวมกันอยู่ในห้องนี้ แล้วก็มาเฉลิมฉลองกัน Spooky Halloween Halloween สุดหลอนค่ะ โอ้ พวก monster นี้ดูน่ากลัวไหม แล้วหนูๆนะคะ กลัว monster ทั้งสิบตัวนี้หรือเปล่า บู๊ จบแล้วล่ะค่ะ สอนให้เด็กๆนะคะ รู้จักจำนวน สิบ แล้วก็นับถอยหลังไปจนถึง หนึ่ง ได้อย่างน่ารัก แล้วก็ไม่รู้ตัวเลย สนุกมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ